คือยิ่งโตขึ้นเพื่อนยิ่งน้อยลงและยิ่งโตขึ้นภาระยิ่งมากขึ้น
ทำยังไงเมื่อรู้สึกว่าความเป็นเพื่อนของเรารู้สึกว่ามีเพื่อนกำลังเริ่ม fade หรือว่า relationship มันเริ่มไม่เหมือนเดิม
อือหือ
ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆ มันควรคุยกันตรงๆเว้ย
คนเพราะว่าการคิดไปเองก็คือเป็นต้นเหตุของความร้าวฉานฉันจะมาตีแผ่เรื่องจริง
แบบ
ไม่ยกมือไหว้ห้ามยกมือไหว้
เฮ้ยมันมีคนบอกว่าเขาชอบเธอไหว้เออ สวัสดี
หยุดบูลลี่ ฉันเลิกไหว้ตั้งแต่เธอบอกว่าฉันชอบไหว้
จริงเหรอฉันชอบไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วัฒนธรรมที่ดี
กลับมาอีกแล้ว
วันนี้กลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้อย่างที่เห็นนะคะ มีแขกรับเชิญหน้าเดิม
หน้าเดิมอยู่ยังไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่ม
เออ นินนิน Blacklist Secret นะคะ กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง
กลับมาแล้วจ้ะ
เออ กับ topic ที่แซ่บกว่าเดิมอ่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึง
อืม
friendships in our thirties นะว่าเฮ้ยวัย
อือฮึ
สามสิบ กว่าแล้วเนี่ย เรามองคำว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราเลือกเพื่อนเข้ามาในชีวิตยังไงเออ
อืม
อ่ะ ให้นินแชร์ก่อนละกันเนาะว่าสำหรับนินอะพอก้าวเข้าสู่วัย สามสิบ กว่าแล้ว เรารู้สึกว่าเรามองเพื่อนยังไง แล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญเปลี่ยนไปไหม
มุมมองเพื่อนตอนวัย ยี่สิบ กับ สามสิบ ของนินอะมันเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยจริงๆนะคะ
อืม
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่ loyal เรื่องแบบเพื่อนมากๆ เราให้เพื่อนอันดับหนึ่งเสมอ
ให้ความสำคัญมากๆ
ให้ความสำคัญมากๆ เพื่อนต้องการฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไปให้เธอได้เดี๋ยวนี้เลย หรือว่าเหมือนแบบเรามีเวลา available ให้เพื่อนเสมอไม่ว่าจะยังไง เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เพียงแต่ว่ามุมมองมันต่างกันออกไปตรงที่ด้วยความที่พอเราอายุเข้า สามสิบ แล้วอะมันเป็นวัยอีก stage หนึ่งที่เรามีความรับผิดชอบหน้าที่การงานอะไรเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเนี่ย เราต้องมาแบ่งจัดตารางเวลาใหม่แบบ prioritize สิ่งที่มันสำคัญที่สุด ไม่ได้บอกนะว่าเพื่อนที่คบกันอยู่ตอนนี้ไม่สำคัญ เพื่อนก็ยังสำคัญอยู่ แต่ว่ามันจะเป็นการที่แบบเรา
เรามี priority หลายอย่างอ่ะเออ
หลายอย่างเราอาจจะเจอกันได้น้อยขึ้น หรือว่ามีเวลาจำกัดให้เพื่อนได้น้อยลงนะคะแต่สำหรับนินแล้วอ่ะก็เพื่อนก็ยังเป็นคนที่สำคัญในชีวิตอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้
อืมอืม
available ให้เพื่อนเสมอแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืมอืมจริงๆเธอเป็นคนที่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ เอาจริงๆ เป็นคนที่เพื่อนเยอะมากมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันรู้สึกว่าเปลี่ยนไปคือยิ่งโตขึ้น
อืมอืม อืม
เพื่อนยิ่งน้อยลงเมื่อก่อนตอนที่เราอายุสัก ยี่สิบ ต้นๆ ไปจนถึงกลางๆ พอเราอ่านคำนี้เราหัวเราแบบ <laughs> จะบ้าเหรอ
อ
ฉันเพื่อนเยือะจะตายมีเพื่อนเป็นสิบ
ม มีแต่จะเพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอืม
เพื่อนมันต้องมีเพิ่มขึ้นสิ จะบ้าเหรอ จะมาเพื่อนน้อยลงอะไรจริงๆ
อืม
แล้วพอมาถึงช่วง สามสิบ มันน้อยลงจริงๆ น้อยลงที่ว่าก็มีทั้งจากหายไปจริงๆ ก็มีแต่บางคนก็จะเป็น feel แบบเปลี่ยน stage ในชีวิตไป เช่นไปแต่งงานมีลูก
แยกย้ายแยกย้ายกันไปตาม location ด้วย
ตาม location บางคนถึงกับย้ายประเทศอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเพื่อนที่จะสามารถเจอกันได้ง่ายๆเนี่ยมันน้อยลง
อืม จริงจริงบางทีอยู่กรุงเทพเหมือนกันแต่อยู่คนละมุมเมืองอ่ะโอ้โหกว่าจะเจอกันทีก็คือหกเดือนทีหนึ่งก็มี
อืม อือหือ ใช่ เอาง่ายๆเลยคือนินกับน้องเนิร์สเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันมาก
อืม
แต่ก็คือแทบจะไม่ได้เจอกันเลยอาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งด้วยซ้ำอืมใช่
อืมซึ่งก็โอเคนะไม่แย่ไม่แย่แต่ว่าสำหรับเราเองเราก็รู้สึกว่าเออเราเห็นด้วยกับนินตรงที่ว่ามันมีหลายเหตุผลที่ทำให้เพื่อนเราน้อยลงตอนวัยยี่สิบกว่าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหทั้งเพื่อนทั้งคนรู้จักเพื่อนสนิทไม่สนิทคือเดินไปไหนก็คือเยอะแยะไปหมดเนาะแล้วก็ออกจากบ้านไม่เว้นแต่ละวัน
เต็มไปหมด อือหือ ใช่
แต่พอ อายุในวัย สามสิบ คือเราให้ความสำคัญกับงานด้วยว่าเฮ้ยฉันจะต้องเติบโตในหน้าที่การงานฉันมีสิ่งที่จะรับผิดชอบแล้วก็เราว่าปัญหาในวัย
อืม
สามสิบอะมันใหญ่ขึ้นเว้ยแบบปัญหาที่เราต้องแก้ไม่ว่าจะในงานหรือว่าในชีวิตส่วนตัวบางคนอะมีคู่แล้วชีวิตคู่เป็นยังไงล่ะราบรื่นไหมอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ อืม อืมคือยิ่งโตขึ้นเพื่อนยิ่งน้อยลง และยิ่งโตขึ้นภาระยิ่งมากขึ้นเรามีภาระอะไรหลาย
อ่าถูกถูก
ๆ อย่างในชีวิตที่จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเพื่อนเนี่ย
อืม
มันก็เลยอาจจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่ง
เราว่าความเป็นเพื่อนในวัย สามสิบ กว่าต้องการความเข้าใจมากยิ่งขึ้นถึงจะรักษาให้มันผ่านวัย
ถูก
สามสิบ ไปได้
ถูกต้อง ถูกต้องจริง ๆคือบางคนน่ะอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
เช่น วันนี้เพื่อนยุ่งติดงานก็แบบ
ไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนเลยที่มาหากันได้ใช่สิฉันมันไม่สำคัญนู่นนี่นั่น
แต่จริง ๆ แล้วเราแบบมันมีความจำเป็นจริง
อืม
ๆ ที่จะต้องแบบเคลียร์กับสิ่งนี้
ต้องการเพื่อนที่เข้าใจเนาะถึงจะคบกันไปได้ยาวๆเราเคยได้ยินว่าแบบว่าเพื่อนถ้าเกิดคบกันเลยเจ็ดปีอะจะคบกันไปตลอดชีวิตเว้ยอันนี้เห็นด้วยปะ
ใช่ ใช่ ไม่จริง
เดี๋ยวอันนี้มี อี พี สองนะ Friend friendship in our thirties เป็น อี พี หนึ่งแล้ว อี พี ที่สองเดี๋ยวมีตามมากับ
ฉันจะมาตีแผ่เรื่องจริงที่พวกเธอสงสัย เอ
Friend friendship break up เอ
อ
อเพื่อนที่เลิกคบกันมันเป็นยังไง
Friendship break up รอฟัง
อ่า
<chuckles>
อ่ะข้อต่อมาทำยังไงเมื่อรู้สึกว่าความเป็นเพื่อนของเรารู้สึกว่ามีเพื่อนกำลังเริ่มเฟดหรือว่า relationship มันเริ่มไม่เหมือนเดิม
อือฮึ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นินแบบเจอมาแบบเป็นประสบการณ์จริงเลย ก็คืออยู่ดีๆมีเพื่อนที่แบบเฟดหายออกไปจากชีวิตโดยที่ไม่ได้มีการบอกกล่าวก่อนว่าเป็นอะไรทำไมเหตุผลอะไรอยู่ดีเขาก็หายไป ซึ่งก่อนหน้านี้นินไม่รู้เหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องใหม่มากนินไม่รู้ว่าจะดีลกับเรื่องนี้ยังไง ตอนแรกเราก็เหมือนปล่อยผ่านไปโอเคเพื่อนหายก็ได้เอองั้นก็หายไปเลยอะไรเงี้ยแต่พอเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจเพราะว่าอยู่ดีๆเราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเราก็ขอทักไปคุยกับเขาแล้วก็เคลียร์ใจกันว่าเออทำไมเพราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราทราบเหตุผลก็โอเคเราก็เหมือนก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเพื่อนด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอโตขึ้นแต่ละคนก็ต้องมีเส้นทางของตัวเองต้องไปใช้ชีวิตของตัวเองความรับผิดชอบภาระเป้าหมายในชีวิตมันต่างกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเพื่อนด้วยเพราะฉะนั้นวิธีการดีลของนินนะคือนินแนะนำว่าให้เลือกที่จะคุยกับเพื่อนสื่อสารกับเพื่อนก่อนเพื่อเคลียร์ใจกันแล้วก็ถ้าเพื่อนตอบกลับมาว่ายังไงก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเพื่อนด้วย
อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม ก็เห็นด้วยจริงๆ Open Communication หรือการสื่อสารแบบตรงๆเราว่ามันดีที่สุดตรงๆไม่ได้แปลว่าแรงๆนะเอาจริงๆคือถ้าตัดอารมณ์ออกไปได้มันจะดีมากแต่เราก็ต้องสื่อสารออกมาว่าเฮ้ยสิ่งที่เรารู้สึกมันคืออะไรสิ่งที่เรารู้สึกไม่โอเคเราเสียใจเรารู้สึกว่าเราโดนหักหลังอะไรเงี้ยก็สามารถสื่อสารจริงๆอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้
อืมอืม อืม อืม อืมอืม ใช่ พยายามอย่าคิดไปเอง เพราะว่าการคิดไปเองก็คือเป็นต้นเหตุของความร้าวฉานนะเอาจริงๆบางทีเพื่อนแค่ไม่ตอบไลน์เราเนี่ย
อืม อืม
เราคิดไปไกลแล้วมันโกรธเรา มันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา มันมีเพื่อนใหม่ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะยุ่งจริงๆ
อื
เลี้ยงลูกให้นมลูกอยู่จนไม่มีเวลาตอบเพื่อนก็ได้
มอืมอืม แล้วเวลาไม่เข้าใจกับเพื่อนหรือทะเลาะกับเพื่อนเราปกติเรา handle ยังไงเคยทะเลาะกับเพื่อนปะ
เค ย เพราะว่าความเป็นผู้หญิงอะเนาะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีเรื่องจุกจิกมีปากเสียงกันบ้างซึ่งเอาจริงๆนินก็ยอมรับว่านินเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีเวลาที่ทะเลาะกับเพื่อนละเมื่อก่อนนะย้อนกลับไปถ้าเป็นช่วง
เออๆๆๆ
ยี่สิบอะจะเป็นฝ่ายเงียบถ้าเรางอนเพื่อนเราก็จะไม่พูดกับเพื่อนเลยก็แบบจะหายไปแบบฮีลใจอะไรของตัวเองแต่พอเราโตขึ้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรารู้สึกไม่โอเคควรคุยกันให้จบๆก็คือดีลกันตรงๆเหมือนเหมือนคู่รักเลยวิธีการอยู่กับเพื่อนกับแฟนนินว่าคล้ายๆกันก็คือถ้ามีปัญหาอะไรกันทะเลาะกันอย่าเก็บไว้ข้ามวันให้ดีลแล้วคุยกับเพื่อนให้จบ
อืม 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 ยิ่งถ้าปล่อยไว้ความรู้สึกยิ่งดิ่ง
โอ้โหยิ่งดิ่งยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิงนะเป็นอะไรที่มีความคิดซับซ้อนมโนภาพ
มโนภาพสูง
เซนซิทีฟนะแก๊งเพื่อนผู้หญิงเนี่ยน่าจะรู้กันดีเนาะจะมีความยิบย่อยอะไรในใจแนะนำว่าถ้ารู้สึกไม่โอเคปุ๊บหรือเพื่อนพูดไม่ถูกใจเราอะไรเงี้ยคุยต่อเลยเอาให้จบตรงนั้นดีลกันแล้วคนที่เป็นเพื่อนกันจริงๆมันจะเข้าใจกันมันจะหาทางปรับความเข้าใจตรงกลางเจออะอืม
อืม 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 อืมจริง เรื่องสื่อสารเราว่าสำคัญ คือมันก็จะมีเพื่อนบางคนที่เขาอาจจะโอเคที่จะสื่อสารเนาะ
อืม
เพราะว่าบางคนก็เป็นคน open แต่ว่าบางคนเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบการเผชิญหน้า
อืม
รู้สึกไม่สบายใจอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆ
อืม
มันควรคุยกันตรงๆเว้ย
คนคุยกันแล้วเปี้ยงจบไปเลย
การที่ไม่คุยกันมันเป็นเหมือนแบบมีเชื้อมะเร็งอยู่ใช่ปะ
กำลังจะพูดเลยความกำลังจะพูดคำว่ามะเร็งเลยใช่ถูกต้อง
เออ ถ้าเธอไม่ตัดออกมันจะลามค่ะ
ใช่มันลามจริงๆทุกคนแล้วบางทีมันก็จะเก็บไปเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆสะสมกันไปหลายปีกลายเป็นว่าตู้มแตกแล้วก็แยกทางกันไปเลย
ไม่สามารถกลับมาได้ด้วยบางทีอะ
ไม่สามารถกลับมาได้
บางเคสก็กลับมาได้นะเรา เรามีเคสที่กลับมาได้
อือฮึ
แต่ว่าบางเคสมันกลับมาไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าความรู้สึกมันเสียไปหมดแล้ว
ใช่
เฮ้ย เราขอปูทางให้ อี พี สองเพราะว่า
<chuckles> อ่ะจบแล้วเหรอ <laughs> โอเค
เพราะว่ามันหลายคำถามมากเรากลัวว่าถ้าอยู่ในคลิปเดียวแล้วมันจะยาวมากนะคะ ก็ใครที่สนใจจะฟังเกี่ยวกับการเลิกคบเพื่อน ประสบการณ์การดีลอะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี สอง นะ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย